เข้าเลยเอาให้เต็มเลยนี่บอโอ้ยอ้วนเป็นห่วงไปด้วยอ้วน <laughs> เอาเต็มที่เลยพี่นะ ยกมือขวาขึ้นครับ ยกมือซ้าย ทางขวาทางซ้าย เอ็นไปทางขวา เอ็นไปทางซ้าย เอ็นขวา เอ็นซ้ายสวยมากกศนเอ็นขวาเอ็นซ้ายกำมือกำมือโป้งชึ่ง ย่อลงโป้งชึ่ง โป้งชึ่ง บอกกันนี่แม่มันเด้าอยู่แล้ว เอาไปโป้งชึ่ง แล้วก็นวดตัว นวดตัว โป้งชึ่ง ทำตามเรียกก่อนที่อยู่ข้างหน้านะครับอ้าวพี่เลี้ยงทำไปด้วยนะครับ อ้าวสวยมากโยกสวยๆโยกสวยๆครับ โยกสวยๆครับตอนนี้เขาจะแจกลูกโป่งแล้ว ชูมือขึ้นแล้วสายเอวไปมา ชูมือขึ้นแล้วสายเอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็มาโป้งชึ่งย่อลงย่อตัวสายย่อลงอ้าว สายเอวนิดนึงแล้วทำโป้งชึ่งดักยังกองมาเลยตึงตึงลงกระโดดตึงลงตึงตึงตึงลงตึงลงลงไม่เที่ยวเอาชูมือขึ้นแล้วสายเอวไปมา ชูมือขึ้นแล้วสายเอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็มาโป้งชึ่ง ย่อตัวสายเอวนิดนึง ย่อตัวสายเอวนิดนึงแล้วทำโป้งชึ่งดักยังกองมาเลย ลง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 ได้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  ใครนั่งช้ามีรางวัลใครนั่งช้าจับออกมาใครนั่งช้าจับออกมาใครนั่งเอาตบมือตบมือเอาตบมือ
ประธานท่านจะเตรียมไทย
กศนตบมือมหนึ่งตบมือ
แล้วรีบจัดแจงเตรียมตัวกันเอ้ยเอ้ยโอ้ ละนายโอ้ละนายโอ้ยโอ้ เอยมสองออกมาแสดงแต่เอิงเอยยืนเคารพประธานเอามสองออกมาแสดงแต่เอิงเอยยืนเคารพประธานอ่ะเดี๋ยวนะคะมสองนะคะรายการมสองทั้งสองรายการเลย
ยังไม่เห็นวี่แววมันเลยนี่
นั่นสิ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย เมื่อเดินไปเรื่อยก็เจอสองผู้ร้าย
แล้วก็หัว ลาลาลา ลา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 หมุนตามลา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 ใครเดินช้ามีรางวัลเอาใครนั่งช้ามีรางวัล ขอบคุณและขอบคุณประธาน ขอบคุณและขอบคุณประธานก็รู้ทันใด เอาเปิดดูก็รู้ทันใด รายการต่อไปเป็นของกศนกศนยืนเคารพประธานแล้วกศนยืนเคารพประธานเรารีบจัดการออกมาแสดงทันใด ที่เหลือนั่งดูให้ดี ที่เหลือนั่งดูให้ดี รายการรายนี้เขาไม่ดีอย่างไร อ้าว ฟังนะคะ รอดไปเนาะ เฮ้ย ขอดูลูกเสือก่อนเอาดูไปพร้อมกันก็แล้วกัน นะจะได้รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องตื่นมาตี 5ติวเข้มอย่างไรนะเฉพาะคนตัวเล็กเฉพาะคนตัวเล็ก กลับหลังหัน ยาไปยอม อยากดูอ้าว ฟังให้ดี เดี๋ยวรอกันมั้งเด้อ
โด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 
โชคดีที่ได้เจอ สถานะฉันตอนนี้ ไป วัน ไม่สนุกเลย พี่แก นักเรียน
ให้แล้วก็ได้ เอาไง ก็ไม่เอาไง แล้วนี่
นักรบมานักรบมา นักรักกับนักรักมาด้านหน้าเร็ว นักรบกับนักรบด้านหลังมาเร็ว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  ลองดูเดี๋ยว ไม่มีคู่ไหน พี่น้องกัน อ้าว ม.3คนเก่าอยู่ข้างหน้าคนใหม่อยู่ข้างหลังพี่บิ๊กค่ะ นะ รักค่ะ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ไป พี่ไม่ต้องจับนะพี่ไม่ต้องจับนะ ต่อไปนักเรียนซ้ายขวา นักรบนักรบเร็วเร็วเร็ว ซ้ายขวาซ้ายขวา เร็ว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 ซ้ายขวาซ้ายขวาต่อไปต่อไป
เฮ้ยแปลกๆกันนะลูก เป็นไรหรือเปล่า แล้วได้รับแผล
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ตายแล้วพ่อ
ต่อไปต่อไปต่อไปอีก
ที่อยู่เหนือร้องไห้ไม่ตายก็คงให้
แล้ว
บ้าง
ตามตาม อารามตามตาม เดดี้ดำ อารามตามตาม เดดี้ดำ เป็นหรือไงเนาะอ้าวฟังตอนเพลงร้องต่ำตัวตัว อยู่กลางทุ่งนา ตีเตอเอาตีตีนเดินมา ทีมใครทีมมันนะอารามตามตาม ช้างน้อยส่งเสียง ส่งสำเนียง เสียงดาดิดาม อารามตามตาม ดาดิดาม มันชุ่มฉ่ำหัวใจ ดาดิดาม เฮ้ยเฮ้ยยังไงดาดิดาม มันชุ่มฉ่ำหัวใจ ดาดิดาม มันชุ่มฉ่ำหัวใจ อารามตามตาม ดาดิดาม มันชุ่มฉ่ำหัวใจ ยามหมวดหมดจะก้องกะ ตุ๊ดตูละอยู่กลางทุ่งนาที่ตีนเดินมาอลามตามตาม ส่งเสียงส่งสำเนียงเสียงดาดีดาไม่ได้ยินอารามตามตามดาดีดามันชุ่มฉ่ำหัวใจดาดีดามันชุ่มฉ่ำหัวใจ ตูตูระอยู่กลางทุ่งนาที่ตีนเดินมา เลย น้อยส่งเสียงส่งสำเนียงเสียง มันชุ่มฉ่ำหัวใจ มันชุ่มฉ่ำหัวใจให้ทันตูตูละอยู่กลางทุ่งนาที่ดินเดินมา ช้างน้อยส่งเสียงส่งสำเนียงเสียง มันชุ่มฉ่ำหัวใจ เอาขอจังหวะไวขึ้นกว่านี้แต่ไม่ฟังน้อยส่งเสียงส่งสำเนียงเสียง มันชุ่มฉ่ำหัวใจ มันชุ่มฉ่ำหัวใจใครนั่งช้ามีรางวัลเอาใครนั่งช้ามี
ครับแสดงจะๆนะครับ
พวกหนูจะซ้อมใหญ่ใช่ไหม
จะฟ้อนค่ะพวกหนูจะซ้อมใหญ่ค่ะ
ฮะ เราจะซ้อมใหญ่
ค่ะคือเขาไม่ซ้อมอยู่กุชิหนูก็จะซ้อมอยู่นี่
โอ้ เหรอ
หนูไม่เคยซ้อมนะคะ
ไม่รู้สิ
จัดแถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการแสดงของนักเรียนม.3 นะคะ เอ้ยม.3 จะแซวกันเองเฮ้ยลูกพี่ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของพวกเรานะคะก็คือคุณยายและคุณตาของเด็กชายนนทวัฒน์ดาวังป่านักเรียนชั้นม.3/6 ค่ะ ขอสนับสนุนน้ำเปล่ามาร่วมในการ ในกิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นหิวน้ำ
เขาจะซ้อมใหญ่ เขาจะซ้อมใหญ่เพราะว่าวันนี้เขาจะซ้อมใหญ่
ม.3 จะนี่คือมาตรฐานแท้นี่แหม่ฟ้อนก็งาม